เมื่ออคติบดบังการตัดสินใจย่อมผิดพลาด ส่วนหนึ่งของปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือความคิดของเรานั้นเกิดอยู่2อย่างนะครับ ก็คือความเชื่อกับ อคติ เมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อกับมีความอคติเป็นสารตั้งต้น ย่อมจะทำให้สิ่งที่เราพินิจพิจารณาอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ เพราะเชื่อมากเกินไป เพราะอคติมากเกินไป สองสิ่งนี้จะเข้ามายึดพื้นที่ความคิดความจริงที่ไม่ ยั่งยืนและนำไปสู่การตีความที่ผิด การตีความผิดจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด การตัดสินใจที่ผิดพลาดก็จะนำไปสู่การกระทำที่แย่นั่นเองนะครับ หรือการกระทำที่แย่เกินคาด มายกตัวอย่าง เรื่องหนึ่งของสามก๊กนะครับ โจโฉ ลอบสังหารตั๋งโต๊ะไม่สำเร็จ จึงต้องรีบหนีออกจากเมืองหลวง ตั๋งโต๊ะก็ทำการประกาศตามล่าโจโฉแทบพลิกแผ่นดิน และก็ประกาศค่าหัวที่สูงลิบลิ่วและมอบกับตำแหน่งขุนนางให้กับผู้ที่สามารถที่จะจับโจโฉได้ ในระหว่างหลบหนีโจโฉ พลาดท่าถูกนายอำเภอที่ชื่อว่าตันกงจับจำตันกงนั้นเคยพบเห็นหน้าโจโฉและจำได้ว่าคนที่ถูกจับนั้นคือโจโฉอย่างแน่นอน ก็ได้ เข้าไปพูดคุยในคืนวันนั้น ตันกงไปหาโจโฉที่คุก แล้วคุยจึงรู้ว่าปณิธาน ของโจโฉนั้นคือการกำจัดคนชั่วหรือทรราชนั่นเองนะครับ เมื่อโจโฉ ได้ตันกงเป็นสหายใหม่ ก็พากันมุ่งหน้าหลบหนีออกจากเมืองตันหลิว ระหว่างทางได้แวะ พัก ที่บ้านของแป๊ะเฉีย เพื่อนสนิทของโจโกคือพ่อของโจโฉนั่นเอง แป๊ะเฉียเมื่อเห็นหน้าของหลานก็ยินดีดีใจ รีบต้อนรับและให้คนจัดแจงหาที่นอนให้ ส่วน แป๊ะเฉียก็ขอตัวเองไปซื้อสุราเพื่อต้อนรับ หลานของเพื่อนที่เลี้ยงโจโฉนะครับ หลานของเพื่อนแล้วกันนะ แล้วก็ตันกงผ่านไปไม่นานแป๊ะเฉียยังไม่กลับมาทำให้โจโฉซึ่งเป็นอาชญากรแผ่นดินเริ่มมีความวิตกกังวล จะเห็นได้เลยนะครับว่าอคติเริ่มมาละ ยิ่งได้ยินเสียงรับใบมีด จากในครัวพร้อมได้ยินบ่าวไพร่ที่อยู่ของบ้านแป๊ะเฉียพูดว่าจะมัดก่อน หรือจะฆ่าเสียทีเดียว โจโฉจึงรีบชักกระบี่บุกเข้าสังหารคนในครอบครัวของแป๊ะเฉียพร้อมกับบ่าวในบ้านรวม8ศพด้วยกันดิ้น โดยที่ไม่ทันได้อธิบายใดๆทั้งนั้น แต่พอโจโฉและตันกง